พ่อครับ
พระสารีบุตรท่านมีแม่ดีทุกชาตินะ
โอ้
แม่ชาติก่อนแม่ร้อยชาติที่ผ่านมาพระสารีบุตรเป็นนักบุญใจบุญใจกุศลให้ทานนะ
ครับ
แม่ก็ใจร้าย
โอ้โห
พระสารีบุตรตายแล้วก็ไปสวรรค์แม่ลงนรก
โอ้โห
แต่มาแม่ชาติปัจจุบันนี่ก็เหมือนกันเป็นมิจฉาทิฏฐิ
อือหือ
ลูกชายลูกสาวเป็นอรหันต์หมดทั้ง7 องค์แม่ยังด่าพระอยู่เลย
โอ้โหหนักเข้าไปอีก
ไม่เชื่อถามยกทรงดูสิ
ไอ้
ยกทรงพลอยด่าด้วยสมัยนั้น
ที่ไม่ดีก็ขอให้ผมยกทรงแล้วกัน ครับโอ้
แต่ว่าขั้นสุดท้ายนะ
ครับ
พระสารีบุตรก็สามารถทรมานแม่ได้
โอ้
คำว่าทรมานนี่หมายถึงกลับใจนะญาติโยมจะถือว่าเป็นการข่มขู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ว่าฉัน
ศัพท์ศาสนาก็ถือทรมานคือจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐินะทำได้
อ๋อ
ที่ทำได้เนี่ยท่านยิจะเล่าให้ฟังว่าแม่เลยนะจ๊ะ
ครับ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 แหมนานๆได้เกล็ดเอง
ไม่ใช่เกล็ด
อ่ะ
นี่เนื้อกระดูก เลยนะจ๊ะไม่หาไปเกล็ดก็ได้
มาอย่างเงี้ยมัน
เพราะว่า พระสารีบุตรมาจากนิพพาน
ครับ
ก็เวลาพระพุทธเจ้าขอลานิพพาน
โอ้
พระพุทธเจ้าถามว่าจะไปนิพพานที่ไหนพระสารีบุตรก็บอกว่าจะขอไปนิพพานที่ช่องที่ห้องคลอดไม่ช่องคลอดนะ
ครับครับ
ที่ห้องคลอดคือเกิดห้องไหนที่บ้านเนี่ยจะไปนิพพานที่นั่น
เอ๊ะแปลกนะ
ก็ไม่แปลก
ออกตรงไหนจะไปตายตรงนั้น
ใช่
หายาก
ใช่ธรรมดากลับที่เดิมไม่หลงทาง
อ๋อ อย่างผม
ก็เป็นว่าก็พาบรรดาพระที่เป็นลูกศิษย์ไปทั้งหมด500 องค์น้องๆก็ไปหมดใช่ไหม พอไปถึงบ้านแม่มีความไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์อยู่แล้วเป็นมิจฉาทิฏฐินะลูกเลยทั้งหมด
ครับ
ก็ต้อนรับแบบลูกธรรมดา
ครับครับ
ปฏิสาเอ้ยเองนั่งตรงนั้นจุนพระเองนั่งตรงนี้ก็ว่าไปตามเรื่องตามราว
โอ้เอาอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ยังดีไม่ด่า วันก่อนหน้านั้นด่า
โอ
พระสารีบุตรไปฉันที่บ้านแม่ที่บนไปแค่นั่งด่าแหลกไปเลย
้ อืม
พอต่อมาพระสารีบุตรท่านก็ถามว่าคุณโยม เมื่อจะมาเกิดและเกิดห้องไหน
โอ้
แม่ก็ชี้บอกดูปฏิสะเองเกิดห้องนี้แม่ออกเองห้องนี้
โอ้ยังใช้คำว่าเองอยู่นั่นนะ
ใช่ใช่ธรรมดาธรรมดาอันนี้ไม่ใช่ฉันดัดแปลงนะ
ครับครับ
พระสารีบุตรก็เข้าไปในห้องนั้น มาแม่ก็ยังไม่เลื่อมใสต่อมาพระจุลน้องชายนั่งอยู่หน้าประตูเวลาค่ำ
ครับ
พยายามต้น เทวดาก็มา
อ๋อ
ยามต้นนะเทวดาชั้นจาตุมราชก็มาก็มีแสงสว่างสบายใต้อากาศใช่ไหม
ครับครับ อ๋อ
แล้วเข้าทางหน้าต่างสวยสดงามในห้องสว่างเต็ม
อ๋อ
ท่านแม่นั่งอยู่กับท่านจุล ก็ชะโงกหน้าไปดูถามจุล ใครมาหาพี่ชายเอง
อ๋อ
ท่านจึงก็บอกว่าท่านทั้งสี่ที่สวยที่สุดสง่าที่สุดทั้งหมดเป็นท้าวมหาราชทั้งสี่
โอ้โห
ท่านเลยถามว่าจุนพี่เองเนี่ยโตกว่าท้าวมหาราชหรือเห็นท้าวมหาราชไหวใช่ไหม
โอ
ท่านจึงบอกพี่เนี่ยโตกว่า
้ นะ
ชักทึ่ง นะ พอถึงยามที่สองพระอินทร์นำขบวนมา
โอ้โห
ก็นี้แสงสว่างก็มากขบวนก็ใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับครับ
เข้าทางหน้าต่างอีกไม่มีใครเข้าทางประตูแค่แม่
โอ้
เดี๋ยวแม่ด่าเข้าทางประตูแล้วเข้าทางต่างออกง่ายหน่อยใช่ไหม
เอายังไงก็ปุ๊บปั๊บ
พออีกพระอินทร์มาพระอินทร์ก็ไหว้ก็กราบพระสารีบุตร
ครับครับ
ท่านแม่ก็จะโงกดูบอกถามท่านจุนว่าจุนใครมาหาพี่ชายเอง ท่านจึงบอกว่าบอกโยมนั่นคือพระอินทร์ ท่านเลยถามว่าพระพี่เองน่ะโตกว่าพระอินทร์เลย ท่านจึงก็บอกว่าโตกว่า ชักทึ่งมากเกินไปใช่ไหม
ครับครับ
ท่านเป็นพราหมณ์ แล้วต่อมายามที่สามพรหมมาจะโลกาธิปติมา
เรา คล่องจริงๆเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับครับ
ยามที่สามพรหมยกขบวนมา
โอ้ยกเป็น
ยกขบวนเป็นขบวนถ้าไม่ใช่มาเล็กน้อย
โอ้ไม่ใช่ว่าองค์เดียวเหรอ
ไม่ใช่เป็นขบวนใหญ่
โอ้โห
ท้าวสัมมาดีพรหมนำหน้าสว่างจ้าทั้งจักรวาลใช่ไหม
โอ้ โอ้ใหญ่มาเองเลย
ใหญ่มาใหญ่ที่สุด
ครับ
เข้ามาเข้าหน้าต่างอีกไม่มีใครเข้าประตูแม่
แม่ที่ท่านรู้ล่วงหน้าเลยนะ
รู้ล่วงหน้าก็มองแล้ว
โอ้ ฉลาดจริง
แม่ยายักษ์กินนี้อยู่หน้าประตูเข้าไม่ได้แล้วด่าแหลก นี่เลยนะจ๊ะ
เราจะโดนลูกหลงกลับมา
ใช่ก็เป็นว่าเข้ามาหาพระสารีบุตรท่านก็ไหว้อีกพรหมทั้งหมดไหว้
โอ้โห
ท่านแม่ก็ถามว่าจุนใครมาหาพี่ชายเอง ท่านจึงบอกว่าแม่โยมนี่ท้าวมหาสัมปดีพรหม พรหมทั้งหมดที่มาเนี่ยทั้งบนทั้งหมดทั้งพรหมทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
นี่พราหมณ์เขาถือว่าพรหมสูงสุดใช่ไหม
ครับครับ
ก็เลยถามว่าพี่เองน่ะโตกว่าพรหมหรือ พระจุลก็บอกว่าโตกว่าถ้าไม่โตกว่าผมก็ไม่ไหว
โอ้
กำลังใจก็ตกนี่เอ๊ะ
ให้สังเกตตรงคำว่าตรงไหวเนี่ยเองเนี่ยว่าใครใหญ่กว่ากันนะโอ้
นี่พระ ใช่ใช่ ใช่ ก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะเราถือว่าพรหมใหญ่ที่สุดนี่โตลูกเราไม่โตกว่าพรหมนี่ว่า พอพรหมหายมากลับไปแล้วพระสารีบุตรก็เรียกแม่เข้าไป แม่จะเกิดความเลื่อมใสที่มาถามว่าอุปติสสะเองโตกว่าพรหมเหรอนายยังไม่หน่อย
ยังไม่แน่ใจนะ
แต่บอกว่าโตกว่าในจักรวาลนี้ไม่มีใครโตกว่าท่านนอกจากพระพุทธเจ้า
โอ้
บอกเอ๊ะพระสมณะโคดมโตกว่าเองอยู่เลยบอกท่านแต่ ท่านเอาหนักเข้าหน่อยนะ
ครับครับ
ต่อมาพระสารีบุตรเห็นแม่เกิดมีความเลื่อมใสก็เทศสงเคราะห์พูดไปพูดมานะ
อ๋อ
พอพูดจบเรื่องแม่ก็เป็นพระโสดาบัน
โอ้
พอใกล้สว่างท่านก็นิพพานเอวังกินไม่นิ่ม2 บาทไม่ป่าสองสลึง จบ
โอ้โอ้แม่ได้เป็นแล้วลูกก็
นิพพาน
นิพพานเลยโอ้
เพราะนั่นคือท่านทราบว่าถ้าหากว่าท่านไปนิพพานที่บ้าน อาการอย่างนี้จะปรากฏขึ้นเป็นธรรมดานะ
อ๋อ
พระเรียกว่ายามต้นท้าวมาราชมา
ครับครับ
แต่ว่าไม่ใช่นิพพานก็มา
ครับครับ
ยามที่สองเทวดาชั้นดาวดึงส์จะมา ยามที่สามพรหมจะมานี่พูดตามปกตินะ
ครับครับ
ถ้ามีภารกิจไม่แน่บางทียามหัวค่ำต้นๆมาพร้อมกันหมดก็มี
อ๋อ
โชคดีนะ
ครับก็เป็นนั้นว่า
เช่นว่า
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ลูกนี่ยังใหญ่กว่าท่าน
แค่ใจหมดได้สำคัญใหญ่กว่าพระเจ้าถือพรหมเป็นพระเจ้าเนี่ยใหญ่กว่าพระเจ้าที่ก็เลยเลื่อมใส
ผมปกติศาสนาพราหมณ์เขาถือว่าพรหมเป็นใหญ่งั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อย่างฉันนี่เราถือว่าพรหมเป็นใหญ่
หลวงพ่อน่ะเป็นพระนะ
จริงๆนะ เป็นพระแต่ยังต่ำยังเล็กเป็นพรหม
ทำไมพรหมยังใหญ่กว่ายังไงหลวงพ่อ
ก็ฉันนี่คนเดียวแค่นี้พรหมบรรทุกได้ตั้งเยอะแยะ
โอ้
นั่งที่คนเนี่ยสายพรหมนั้นนะที่นั่งนี่
อ๋อพรหมนั่งเหรอ
ไม่รู้ผมนั่งผมนอนไม่รู้ผมเหมือนกัน
เข้าใจนะให้คนโบราณนี่มีลูกเล่นนะ
อ๋อ
ลมใหญ่กว่าพระ
พรหมเล็กกันแน่โตนั่งได้กี่ร้อยคนนะ
แม้บวชมาหลายปียังตามไม่ค่อยจะทัน ลำบากคนโบราณนะ
ว่าไปโบราณนี่มันปู่คนปัจจุบันนะ เชื่อว่าโต้เท่าโบราณไม่ได้นะ
โอ ครับครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าปัจจุบันเหรอ
ใช่ใช่
ครับ